ผมเยอะมากเลยนะครับ ในเหลี่ยมนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
กดติดตามเพจด้วยนะครับ
วันนี้อยู่กับ แอดมินรีชาร์ปเหมือนเดิมครับ ต้นฟุกต่อสามแต้มครับ
เขมรน้อยนะครับเขมรน้อยกลับแล้วนะครับ แชร์ให้ด้วยนะครับเจ้าเขมรนะครับ
ทางโน้น ต้นฟุกสารคามครับต่อยเจ้าโจยโสธรสามแต้มครับ
เจ้าบอลนะครับ เจ้าบอลสุรศักดิ์นะครับเมื่อไหร่จะมานะครับพี่จะพาลงรายการนะครับเมื่อกี้นะครับคู่แรกนะครับ
เกมจะเป็นไงต้องไปรอชมกันครับ โอเคครับฝากไว้แชร์ด้วย
ก็มาซ้อมนะครับ ก็มาซ้อมนะครับ เพราะว่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวพากำนัน
นะครับ ต้องขออภัยนะครับ คนที่ทักเข้ามานะครับ ในไก่นะครับ
พร้อมนะครับ
เดี๋ยวนี่สั่งมาอยู่
ศูนย์ สาม
ถ้ามีโอกาสจะจัดให้ครับโอเคครับเจ้าหนุ่ม มาแล้วครับ
เจ้าโจยโสลูกนี้
เอาแล้วครับ
อือหือเกมเดือดนะครับเกมเดือดนะครับ
แต่ก็เอฟซีเจ้าหนุ่มนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ลูกแรกก็เดือดเลยนะครับสำหรับโจยโสนะครับ
หนุ่มบุรีรัมย์นี่สุดยอดนะครับพื้นโอ้โห เอาเจ้าต้นฟุกลงได้ต้นฟุกชนะกระติบน้อยพระรามสองนะครับ
สามศูนย์
สามต่อศูนย์นะครับ
สามต่อศูนย์ครับต่อให้เจ้าโจยโสธรสามแต้มเอาแล้วครับ
โอ้โหเจ้าโจเสิร์ฟดีนะครับเจ้าต้นฟุกหลุดนะครับ เป็นแต้มนะครับเจ้าโจนะครับ
เจ้าโจบวกแต้มขึ้นมาเป็นสี่ต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์แชร์นะครับสี่คนชมครับ พูดง่ายๆเลยนะครับคู่นี้นะครับ มันหยดย้อยแน่นอนครับ
สกอร์อยู่ที่สี่ต่อศูนย์แล้วนะครับ
สี่ศูนย์
สี่ต่อศูนย์ครับ เอาตัดสายเหมือนเดิมครับ
อืมตัดหน้าสายสวยนะครับ
เอารอสายต้นฟุกครับ อี
เสียนะครับเจ้าต้นฟุก
โดนฟาวครับ อ้าวโจยโสบวกสองแต้มนะครับตอนนี้
โอ้โหนำห่างแล้วนะครับเป็นห้าต่อศูนย์นะครับ
เป็นห้าต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้
ห้า ศูนย์
ห้าต่อศูนย์นะครับ
ต้นฟุกสารคามต่อสามแต้มเอาต้นอ๋อเจ้า
โอ้โหเสิร์ฟดีนะครับตันวันนี้
ดีครับ
โจครับ ทำการบ้านมาดีครับเจ้าโจยะโสธรครับหกต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้
เรียบร้อยนะครับเป็นหกต่อศูนย์นะครับ
ต้นฟุกจะล็อกเกมเสิร์ฟได้ไหมครับ
หก ศูนย์
หกต่อศูนย์นะครับ
หกต่อศูนย์ครับ โจยโสธรตัดไป
หนึ่ง
สองต้นฟุก
ของเจ้าต้นฟุกลูกนี้
เอ้า
ตัดเรียบร้อยดีนะครับ
อยู่แล้วครับตอนนี้ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
มันแน่นอนนะครับสูสีแน่นอนนะครับ
เป็นส่งแล้วครับตอนนี้นะครับล็อกอยู่แล้วครับเจ้าต้นฟุกสารคาม
ต้นฟุกต่อสามแต้มนะครับ
เอาแล้วครับ
เจ้าเอกนะครับเจ้าเอกนะครับ
เอกท่าขอนยางเอาแล้วครับกระดกมือครับ
พร้อมครับ
เอกท่าขอนยางนะครับ
ศูนย์
สาม
หก
นี่สามสอง
ศูนย์ต่อหกครับ
นี่สาม
เปลี่ยนส่ง
เอาแล้วครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
นี่สามหนึ่ง นี่สามหนึ่ง
ตลาดหุ้นปั่นป่วนครับ
นี่สามสอง
หกศูนย์
ครับ พี่เอทพี่เอทอร์โดผมขออนุญาตเลยครับพี่โอเคครับขอบคุณมากครับ
หนึ่ง สองเจ้าต้นฟุกเรียบร้อยนะครับ
ไอ้ครับต้นฟุกลากเตะลากเตะครับ
เปลี่ยนส่ง
เข้าฟอร์มนะครับ คือ แกเริ่มสดขึ้นมาเพราะว่าชนะพี่กระติบพระรามสองนะครับ
สนามนี้กำลังเดือดนะครับ
เดือดแน่นอนครับสนามบ้านหนองบุญของเรา
ศูนย์หก
ศูนย์ต่อหกครับ
ศูนย์ต่อหกครับ โอ้โหเจ้าต้นฟุกเสิร์ฟดี
เจ้าโจว่าไงลากเข้ามา
เจ้าโจหลุดไหมลูกนี้
โอ้ยังอยู่ครับโจยโสธรครับขายาวครับ
กระทืบนะครับ ทำดีนะครับเจ้าโจนะครับ เจ้าโจนี่ดูเหมือนจะสดนะครับวันนี้มาสดมากนะครับเจ้าโจนะครับ
โอ้ยไม่สบายเท่าไหร่ครับ ขายาวจริงๆครับ
งานหนักของเจ้าฟุกนะครับ
เอาละครับฝากกด
หก
เจ้าต้นฟุกนะครับ
ไลค์แชร์ครับ
ศูนย์
หกต่อศูนย์ครับ
หกต่อศูนย์ครับ
ต้นฟุกสารคามต่อสามแต้ม
หนึ่ง
เจ้าโจบวกอีกสามเป็นหกแล้วครับตอนนี้
สองลูกนี้ว่าไงกระทืบเรียบร้อยดีนะครับ
โอ้โห ต้นฟุกล็อกอยู่ครับ ศูนย์ต่อหกแล้วครับ
ศูนย์หก
ศูนย์ต่อหกนะครับ
ศูนย์ต่อหกมาแล้วโจตัดสายโอ้
โอ้
อ้าวแล้วครับ
ไข่แตกแล้วครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
แต้มแรกของต้นฟุกแล้วครับ กำลังสิไปครับมวยบ่ได้ซ้อมเป็นตามีเหลี่ยม
หนึ่ง หก
จากสองร้อยบอมีครับมาเลยครับ
หนึ่งต่อหก
วันนี้
โอ้โหสองแต้มซ้อนเลยนะครับ
โอ้สองแต้มติด ต้นฟุกครับ
เจ้าต้นฟุกเสิร์ฟดีนะครับตัดซ้ายตัดขวานะครับ
ไล่มาแล้วครับสองต่อหกแล้วครับ เอาแล้วครับต้นฟุกครับ
มันแน่นอนนะครับมันแน่นอนสูสีครับ
วันนี้มีเวทใหญ่ๆเยอะครับ
สองหก
สองต่อหกครับ
สองต่อหก ต้นฟุกสารคามตัดมาเจ้าโจหนึ่งเจ้าโจสองลากเข้ามา
หนึ่ง สอง
นี่แหละครับปลาช่อนรอยน้ำครับ
โอ้โห
เป็นตก
ท่านี้นะครับเป็นท่าในตำนานนะครับ
เอาอาถาเรือครับโอ้โห เออมา มาแล้วครับ
ท่าในตำนานครับปลาช่อนลอยน้ำแอดมินชาร์ปบอกอย่างนั้นครับ
อันนี้ปลา อันนี้ปลาช่อนปลาช่อนยังไม่ผิวครับปลาช่อนอ้วนๆอยู่นะครับเจ้าฟอร์ดแซวเลยครับเมื่อกี้นะครับฟอร์ด
หกสอง
ต้นฟุกสองลูกนี้ว่าไงเอ๊ะ
ร้อยเอ็ดครับ อ่ะ มาแล้วไง
โอ้โห ตะกร้อมาโดนกล้องนะครับ ขออภัยนะครับ
ต้นฟุกต้องเตะลากเตะลากเตะ ปลาช่อนใหญ่ครับ
สอง หก
ช่อนตัวโต ครับโอ้ลูกดีครับ
ดี
โอ้ไล่มานะครับ
ตามขึ้นมาแล้วนะครับสกอร์ตอนนี้นะครับ เป็นสี่ต่อหกนะครับ
สี่ต่อหกแล้วครับ เบียดมานะครับเหลือสองแต้มครับ เอาแล้วครับต้นฟุกสารคามครับ
สามหก
สามต่อหกนะครับ
สามต่อหกออกลูกเสิร์ฟได้เออ
โอ้โหเสิร์ฟ
สามต่อหกครับตอนนี้เหลือสามแต้มครับแต้มต่อ
หัวเน็ตนะครับโอ้ย
โจยโสหยอดติดเกี่ยวเรียบร้อยไหม
ยังอยู่นะครับต้นฟุกว่าไงลูกนี้
โอ้โหเอาระเบิดไปกินครับ
หายนะครับ
มาแล้วครับเสียงต้นฟุกครับ อ้าวแล้วครับตบมือกันเกลียวกราวครับ เสียงต้นฟุกมาแล้วครับ ขึ้นเตะ สี่ต่อหกแล้วครับตอนนี้
สี่หก
สี่ต่อหกครับ เจ้าต้นฟุกสูงโอ้โหเจ้าโจหลุดอีก้แล้วนะครับตัดหน้าขวานะครับ
โอ ห้าต่อหกแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับเจ้าโจมีปัญหาหรือเปล่าหน้าซ้ายหน้าขวาครับ
พักก่อนนะครับเจ้าโจนะครับพักก่อนนะครับ
ต้องพักเบรกกินน้ำแล้วครับตอนนี้
มีปัญหาแล้วนะครับเราจะจบ
ห้า หก
ห้าต่อหกครับ
ห้าต่อหกเหลือหนึ่งแต้มโจหนึ่งยังอยู่โจลากเข้าไป
หนึ่ง สองลูกนี้ว่าไงหัว
ตีหัว
ยังอยู่โอ้โหเรีย้บร้อยเลยนะครับ
โอ หกเท่าแล้วครับ
ก็มาหกเท่าแล้วนะครับ
สกอร์แต้มเท่า
คู่นี้นะครับคู่แค้นกันนะ
หก
มาแล้วครับ
ครับ
เท่า
เท่าครับ
เท่ากันครับ
ต้นฟุกสารคามตัดมาโอ้โหเจ้าโจยังอยู่ยังแน่นลากเข้าไป
สอง
ไอ้นี่แหละครับ
อืมเรียบร้อยเลยนะครับ
เปลี่ยนทรง
เจ้าโจบอกว่ามาพี่มา
เจ้าต้นฟุกนะครับ เจอกับพี่กระติบน้อยนะครับ
สกอร์
กระติบ
หก
แต้มเท่าครับ
น้อยพระรามสองไปเรียบร้อยนะครับ
หก
หกต่อหกครับ เจ้าโสเจอสารคามครับมา ต้นฟุกลากเข้ามา
สอง
ครึ่งรอบโอ้โห
จะได้ดีครับ
เปลี่ยนทรง
ครับขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจรัวๆมานะครับ ชอบก็กดหัวใจรัวๆมานะครับจะได้ มีกำลังใจนะครับ
หกเท่า
แอดมินให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ
หกเท่าครับ ตัดมาซ้ายเจ้าโจอ๋อ
หนึ่งอื
มีแพ็คให้เห็นครับโจยโสธรซ้าย
โจหลุดนะครับ
ขึ้นนำแล้วครับ
เจ็ดแต้มนะครับเจ้าโจหลุดนะครับ
เจ็ดต่อหกแล้วครับตอนนี้
เปลี่ยนแดนให้นักกีฬาและแอดมินด้วยนะครับ
เจ็ดหก
เจ็ดหกครับ
ผู้จัดการนะครับผู้จัดการเจ้าต้นฟุกนะครับบังโอนะครับบังโอ
หนึ่งสองโจเออ
สามเรียบร้อยนะครับไม่ดีเกี่ยวนะครับ
เป็นทรง
โจระเบิดไปกินครับเจ้าโจยโสธร
หก เจ็ด
หกต่อเจ็ดนะครับ
หกต่อเจ็ดครับตัดมาโจเอาต้นฟุกซ้ายยังปิ้นนิดนึงลากเข้าไป
โอ้โห สองลูกนี้ว่าไง
กระทืบ
สกอร์เท่ากันแล้วนะครับมันแน่นอนนะครับคู่นี้จบ
ไม่ข้ามแล้วครับสกอร์แต้มเท่าแล้วครับ
สูสีนะครับดูแล้ว
เอาแล้วสปอนเซอร์พี่เอทอร์นาโดครับฝั่งทางนู้นนะครับ
เจ็ดเท่า
นำทีมงานยโสธรฝั่งทางนี้บังโอครับทีมงานสารคาม
อือหือตัดมาอีกแล้วนะครับเจ้าต้นฟุกลูกนี้
โอ้
คืบนะครับ ล็อกได้นะครับแล้วก็
กระทืบได้ดีครับ
ชอบคนไหน ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
เจ็ดเจ็ด
ขออนุญาตแต่อย่าลงราคานะครับ
ไปแล้วครับ
ลูกออกนะครับเจ้าต้น
โอ้ลูกออกครับ
ออก
ฟุกนะครับ
เป็นทรง
โอ้โหเอาแล้วครับพี่เอทอร์นาโดครับ
เจ็ดเท่า
เจ็ดเท่าครับ
เจ็ดเท่ากันนะครับ
ตัดมา
หนึ่ง
หนึ่งสองเตะหรือไม่ไม่เตะ
สองลูกนี้ว่าไง
เอา
โอ้โหเจ้าต้นฟุกกระทืบไม่ข้ามนะครับ
โอ้ต้นฟุกพลาดเองครับ
นำแล้วนะครับสำหรับเจ้าโจนะครับแปดต่อสองนะครับ
เป็นแต้มแล้วครับ
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
แต่ว่ามันติดห้อง
แปด เจ็ด
แปดต่อเจ็ดนะครับ
ต่อห้องนะนะ
ขอหนึ่งแชร์นะครับสำหรับเจ้าบอลนะครับสุรศักดิ์
เกิดมาต้นฟุกหนึ่ง ต้นฟุกสอง โอ้
อืม
โอ้มา
ไม่ได้เกี่ยวนะครับเจ้าโจนะ
โอ้โหต้นฟุกปาดหักจริงๆครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง
ต้นฟุกสดนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าฟอร์ดนะครับได้ใส่รองเท้าแล้วนะครับแต่ยังหาเหลี่ยมกันไม่ได้นะครับฟอร์ดร้อยเอ็ดนะครับบังโอ เมียหลายครับ บังโอเมียหลายครับพะนะ งานหมอ นักแสดงหาครับ ผู้เดียวเหรอครับ
เจ็ดแปด
<laughs> เอาไปหาแต้มมานะครับ
ตัดไปเอาแล้วครับเจ้าโจเจ้าโซลากขึ้นเตะหรือไม่ปลาช่อนลอยน้ำอีกแล้วครับปลาช่อนใหญ่โอ้โห
ให้ผมน้ำกันได้นะครับ เรียบร้อยดีนะครับ
<laughs> มาเสียชื่อเสียชื่อพี่อาร์ตท่าเรือเลยนี่ปลาช่อนเนี่ยปลาช่อนตัว ตัวเล็กเขาเรียก
แปดเจ็ด
แปดต่อเจ็ด
แปดต่อเจ็ดนะครับ โอ้โหจะยังอยู่จะต้นฟุกลูกนี้ว่าไงกระทืบ
เอา เร็วมากครับต้นฟุก โอ้โห
ข้อได้แรงนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับไม่มีสิทธิ์เกี่ยวนะครับสำหรับเจ้าโจนะครับวันนี้โอ้ย
เอาแล้วครับ ตอนนี้ดูท่าทางเจ้าโจจะเริ่มล็อกกันกับเจ้าต้นฟุกแล้วครับ
ขอโทษนะ
เจ็ด
สกอร์ยังไม่ไปไหนครับตอนนี้
แปด
เจ็ดต่อแปดนะครับตามหนึ่งแต้มเจ้าต้นฟุก
เริ่มเริ่มจะไม่ไปไหนแล้วครับตอนนี้นะครับเริ่มจะอยู่นะครับ
เจ้าโจหนึ่ง สอง โอ้โหยังติดเกี่ยว แก้ไขข้ามมา โอ้โหแก้ไขดีนะครับ
โอ้ เจ้าโจครับทำเบาๆครับ
เจ้าต้นฟุกนะครับ
เกือบเป็น มีดวงครับเจ้าต้นฟุกครับลูกนี้แก้ไขมาพลิกเน็ตเป็นแต้มเลยครับ โอ้โห
แปดเท่า
แปดเท่าครับ
แปดเท่ากันนะครับเทพโยไปไหนครับเทพโยถ้าเทพโยมานะครับเจ้าฟุกจะเงียบนะครับ
ดี
ลูกดีครับโอ้โหต้นฟุกเสิร์ฟดีครับเมื่อกี้ครับ โอ้เต็มเส้นครับกรรมการบอก
เก้าแปด
เก้าต่อแปดแล้วครับคุณคุณแซงครับตอนนี้
เก้าต่อแปดครับ อือหือตัดหน้าขวามาเจ้าโจหลุดไหมอืมหลุดเรียบร้อยนะครับ
โอ้ลูกเสิร์ฟครับ
แซงเลยครับ
ดูสิครับเจ้าต้นฟุกครับ
ไม้เดียวนะครับ
อือหือ
เสิร์ฟไม้เดียวนะครับแซงเลยนะครับ ต้นฟุกนะ
สิบต่อแปดแล้วครับตอนนี้
ก็นักเตะอารมณ์ดีนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ
โอ้โห เสิร์ฟดีมากๆครับลูกนี้ โจงงเลยครับ
สิบ
เชดซันแบ็กนะครับได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเชดซันแบ็กนะครับ
แปด
ตัดไปอีกครั้งโอ้เจ้าโจหนึ่งมาโจสองโจอ่ะอู้ติดเกี่ยว
หนึ่ง สอง อือหื อ
ไม่อยู่ครับ
เปลี่ยนทรง
ด้วยความแรงของลูกกระทืบนะครับ
ลูกแรงนะครับ ลำบากหน่อยนะสำหรับต้นฟุกนะครับ
แปดสิบ
แปดต่อสิบ
แปดต่อสิบนะครับ
ว่าไงโจยโสธรเอ้าไม่ข้ามครับลูกนี้
เจ้าโจ ทีมซ้ายนะครับไม่ข้ามนะครับ
เปลี่ยนทรง
เอาแล้วครับ ใครจะอยู่ใครจะไปต้องรอติดตามชมครับ
สวัสดีพี่นัทนะครับ
สิบ แปด
สิบ
นัท
ต่อแปดครับ
จานจุงนะครับ
ตัดไปซ้ายเจ้าโจใช้หัวลากเข้ามา
หนึ่ง สองเจ้าโจลูกนี้เตะ
ปั๊บโอ้โห
โอ้โห
มา
คู่นี้นะครับ
มา
เจ้า ต้นฟุกนะครับ
เริ่มเตะแล้วครับเจ้าโจครับ
มีเบสนะครับชนะกระติบน้อยนะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับสามเซตรวดนะครับ ติบน้อยต่อสามแต้มนะครับ
ขึ้นสองขาลังกาหลังแล้วครับเจ้าโจยโสธร
เจ้าต้นฟุกนะครับถือว่าสดนะครับวันนี้เจ้าต้นฟุกมาต่อเจ้าโจยโสสามแต้มนะครับ เบอร์หนึ่งยโสนะครับ หนึ่งยโสกับหนึ่งสารคามนะครับ ในเหลี่ยมตะกร้อเดียวนะครับ
แปด สิบ
ต่อสิบนะครับ
แปดต่อสิบครับ
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
โจตัดโอ้ออกซ้ายปิ้นต้นฟุกลากเข้าไปยังอยู่
โอ้โห ติดเน็ตแล้วครับยังห่างเน็ต
ปาดนรก
ทำดีมากครับเจ้าต้นฟุก
ปาดเต็มรอบครับ
ลูกเตะหลากหลายนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
เป็นคนที่ลากเข้าไปแล้วก็ใช้ลูกปาดเต็มรอบนี่ดีจริงๆนะต้นฟุกครับ
สิบ แปด
สิบต่อแปดนะครับ ตัดสายมาเจ้าโจสอง
มาแล้วครับโจลากมา
สามไม่มีเกี่ยวเหมือนกันนะครับ
ปาดนรก มา
เปลี่ยนทรง
ปีใหม่นี้จัดนะครับนะครับ
ล็อกกันไปแล้วครับตอนนี้ล็อกกันมาแล้วครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะลงรายการไว้หน้าเพจนะครับทำปกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะประกาศ วันนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะประกาศนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แปดสิบ
แปด ต่อสิบครับมาแล้วครับ
รางวัลหนึ่งหมื่นห้านะครับที่หนึ่งนะครับ
โจ ยะโสมาแล้วครับอืมปิ้นนิดนึง
สอง
แก้ไขครับ
วันที่ยี่สิบเก้าสามสิบนี้นะครับ
มาครับโจมาแล้วครับแต้มครับ
มีรายการสามเอ้ยสามสิบธันวาคมนี้นะครับปีใหม่นะครับ
เก้าต่อสิบแล้วครับตอนนี้
ยี่สิบเก้ากับสามก็อย่าลืมนะครับ
เก้า สิบ
ประกาศด้วยนะครับยินดีต้อนรับนักกีฬา
เก้าต่อสิบนะครับเจ้าโจยโสธรว่าไง
จังหวัดนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับเปิดโอเพ่นนะครับ
ตัดมาทางซ้ายเจ้าต้นฟุก
หนึ่ง
เร็วมากๆครับต้นฟุก
สองลูกนี้ว่าไงกระทืบ
โอ้มา ปาดดีครับ เจ้าต้นฟุก อาชีพของเขาเลยครับสารคามนะครับต้องปาดนะครับ โอ้โห
สิบเก้า
สิบต่อเก้านะครับ
สิบ ต่อเก้าตัดไปโจซ้ายแน่นลากเข้ามา
หนึ่ง สองลูกนี้ว่าไง
กระทืบ
กระทืบยังติดเกี่ยว
ติดเกี่ยวโอ้ยโจโจต้องมองเลยตัด
เจ้าต้นฟุกลากไปลูกนี้
แต่โอ
โอ้โห
้ ฟาว
ฟาวนะครับ
สุดเหยียดครับต้นฟุก
โจคือหนึ่งยโสนะครับ
ต้องยอมมาลูกนี้เพราะว่ามันจะล้นไปครับเมื่อกี้
ก็น่าจะเป็นเยี่ยงนั้นแหละครับ ในตอนนี้นะครับเพราะว่าผมไม่เคยเห็นสวัสดีพี่โดนะครับโดพุทธบูชานะครับ
เก้า
เมื่อไรจะมาครับ
สิบ
เก้าต่อสิบครับ
ผมมีเหลี่ยมให้เตะแล้วนะครับโดพุทธบูชานะครับ
โจมา
หนึ่ง
ฟุกลากเข้าไปเตะเลยไหมโอ้นี่แหละครับ
สอง สาม
เตะง่ายๆครับลูกนี้นะ
พี่โดจะมาแก้มือให้ต้น พี่กระติบไหม
คือแกเป็นคน
เปลี่ยนทรง
พี่โด
ชอบเตะ ลูกที่ยกไม่สูงเท่าไหร่นะครับเป็นคนที่มีรอบความเร็วสูงนะครับเจ้า
พี่โดจะมาไหมครับ ต้นฟุกนะครับเดี๋ยวผมจะให้เตะกับต้นฟุกนะครับน่าจะสูสีกันนะครับผมว่านะครับพี่โดนะครับ
ต้นฟุกครับ
สิบเก้า
ราคาหายดีนะ
สิบต่อเก้าครับ
ผมลืมว่าพี่โดขาเจ็บ
ตัดหนึ่ง
หนึ่ง
สองเจ้าโจยโสธรเอ้าโห
สอง
นะครับ
ออกเหลี่ยมได้ดีนะครับเจ้า
เปลี่ยนทรง
เริ่มมีลูกเก๋าเกมเข้ามาช่วยนะครับโจโจ
โจยโส รู้จักครับพี่ทินกรนะครับวันนี้ไม่เห็นมานะครับ
โจยะโสธรเจอต้นฟุ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เก้า
กสารคาม
สิบ
เก้าต่อสิบสกอร์อยู่
แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เก้าต่อสิบต้นฟุกสอง
สองลูกนี้ว่าไง
กระทืบโอ
กระทืบ เรียบร้อย้ดีนะครับ
สุดเหยียดครับเจ้าโจ
เปลี่ยนทรง
ยังทำได้ดีครับต้นฟุก
ลำบากเหมือนกันนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ แต้มต่อสามแต้มนะครับ ที่เหลือทำเองนะครับ
สิบเก้า
สิบต่อเก้าครับ
ไปแล้วครับโอ้ลูกออกครับ
ขวาลูกออกไปนะครับ
ออก
ลูกนี้เอาแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ล็อกกันไปล็อกกันมาครับ
นะ
เก้าต่อสิบ
เก้าต่อสิบ
โจซ้าย
ซ้าย
ต้นฟุกหนึ่งสอง
ลูกนี้ว่าไงเจ้าต้นฟุก
ปาดแน่นอนครับติดเกี่ยวครับเป็นแต้มหรือเปล่าโจยโสธร
ยังอยู่นะครับ เจ้าโจลูกนี้ว่าไงหัว
โอ
โอ้ย้น่าเสียดายนะครับเป็น
โจ
เปลี่ยนทรง
แต้มเลยนะครับถ้าข้ามมานะครับ
มงไม่ได้ครับลูกนี้
ว่าน่าจะมีครับ
พลาดโอกาสครับอือหือ
มอสจริงก็โจไรครับ น่าจะใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่เห็นเจ้ามอสเลยนะครับ
ถือว่า พลาดเองนะครับ
สิบเก้า
สิบต่อเก้าครับ
ในเมียสองคนนะครับน่าจะใช่นะพี่ทินน่าจะมีแปดนะครับผม
ตัดซ้ายไปหนึ่งโอ้ โจแป๊กเองครับมาแล้วครับต้นแต้มของต้นฟุกครับ
ได้ยินมานะครับ มาเข้ารายการกันต่อ
เอาแล้วครับ เริ่มไหลไปเรื่อยแล้วครับแต้มครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ
สิบเอ็ดเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้าครับตัดไปซ้ายโจหนึ่งสองเตะ
สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ หนึ่ง เจ้าโจยโสยกขึ้นมา
แน่นอน
เตะเรียบร้อยนะครับ
แน่นอนครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง
โอ้โหเตะแรงนักนะครับ เตะแรงเตะดีครับโจ
ฟรีข้ามฟรีนะครับไม่มีบล็อกนะครับ double นะครับมีตัวสำรองหนึ่งคน
เก้า สิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดนะครับโจ
นะครับ
ซ้ายโอ้ยิงซ้ายเจ้าต้นฟุกแต่เจ้าต้นฟุกยังลากเข้าไปได้เป็นแต้มหรือเปล่าโจหนึ่งสอง
หนึ่ง สองต้นฟุกหลุด อ้าวล้นไปเจ้าโจง่ายไหม โอ
โอ้เตะออกก็พลาดอีกแล้วครับเจ้าโจ
้ย อีกแล้วนะครับเจ้าโจ
พลาดแต้มตลอดเลยครับโจโอ้โหโจยโสธรครับ
เอฟซีต้นฟุกครับขอบคุณครับ
ลูกง่ายๆครับ
คนละหนึ่งแชร์นะครับ
ส้มหล่นครับทำไม่ได้ครับเจ้าโจนะครับ
เอฟ ซี ต้นฟุกนะครับ
ก็เป็นเจ้า
นี่ครับเสื้อดำครับเห็นหลังนะครับ
ต้นฟุกมีดวงไปนะครับ ดวงดีครับเจ้าต้นฟุกครับ
ต้นฟุกเตะดีมากครับต้นต้นฟุกนะครับ
สิบเอ็ด เก้า
สิบเอ็ดต่อเก้าครับ
สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ ตัดไปเจ้าโจยกเข้ามาลูกนี้กัดทืบ
หนึ่ง สอง เอ้านี่นะครับ
เปลี่ยนทรง
ขึ้นไปแล้วค่อย เขี่ยออกซ้ายออกขวานะครับนี่แหละครับ
สูสีนะครับ
ก็เดี่ยวนะครับ ใช้เขียวได้ดีนะครับ
ยี่สิบสองเท่านะครับคู่นี้คิดว่านะครับ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับสวัสดีท่านผู้ชมสามสิบสองท่านนะครับ
เก้าต่อสิบเอ็ดตัดมาเอ้า
หนึ่ง
ฟุกหนึ่ง
สองลูกนี้ละไปกัดทืบ
สอง เอา
ลูกออกครับ
ลูกออกครับต้นฟุกเอาแล้วครับเจ้าโจตามขึ้นมาแล้วครับ
เหลือเชื่อนะครับโอ้โห ตามขึ้นมาติดๆนะครับ
สิบสิบเอ็ดแล้วครับ
เจ้าโจนะครับ
สิบ สิบเอ็ด
สิบสิบเอ็ดครับ
สิบสิบเอ็ดว่าไงโจยโสธรตัดมาเอาแล้วครับต้นฟุกหนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
กระทึบโอ้
โอ้ ยดักถูกทางนะครับเจ้าโจ
โอ้ เจ้าโจปิ้นครับ
ถูกทางนะแต่ลูกมันไปแรงนะครับ
ลูกมันแรงครับ
ปริ้นออกข้างไปเลยนะ
แต่ดักทางได้ดีนะครับเมื่อกี้นะครับ
ภาพเสียงชัดเจนดีไหมครับ
สิบเอ็ดสิบ
สิบเอ็ดสิบตัดไปซ้ายโจหนึ่ง
อือหือหลุดไหมยังอยู่
โจสอง หัวหยอดเตะต้นฟุกเป็นแต้มหรือเปล่าฟรีบอลปึ้งโอ้โห
เป็นแต้มเลยนะครับ
เรียบร้อยครับต้นฟุกสารคาม
เป็นแท่นแล้วนะครับคู่นี้นะครับไอ้ครับ
แต้มเดียวเกม
อันเวฟและข้ามหัว
แต้มเดียวเกมครับ
สิบสอง
นะครับ
สิบ
เป็นเจ้าอันนะครับเพราะว่า
สิบสองต่อสิบ ว่าไง โอ้โหออกครับลูกนี้
มาเปลี่ยนเหลี่ยมกันตรงหน้างานนะครับเป็นฝาโดมยกให้เจ้าอันนะครับก็เลยขาด
ออก
ไม่ขาดนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ สวัสดีป๊อกกี้นะครับป๊อกกี้ไปไหนไม่เห็นมาเลยเจ้ากำพล
สิบ
ไปแล้วเหรอ
สิบสอง
สิบต่อสิบสองครับ
สิบต่อสิบสองนะครับ
ตัดมาเอาซ้ายต้นฟุกหนึ่งสองลากเข้าไปปาดนรกหรือเปล่านี่นะครับ
หนึ่ง สองลูกนี้ว่าไง อืม
อาวุธถนัดของเขาเลยครับต้นฟุกครับปาดเต็มรอบนะครับ
ผม เอฟ ซี พี่เจนครับหน้าตาดีแล้ว
สิบสองต่อสิบโจหนึ่ง
หนึ่ง
โจยังอยู่
สองเจ้าโจลูกนี้หัว
ตีหัวนรกเอาอยู่ครับ
อืม ถ้าติดเกี่ยวนะครับเกมเลยนะครับ
ยังไม่เกมครับ ไม่เกมนะครับ เอาแล้วครับยังอยู่ครับ
สิบสิบสอง
สิบต่อสิบสองโจหนึ่ง
สิบต่อสิบสองครับ
ตัดมาสายโอ้ยต้นฟุกยังอยู่ครับแน่นครับลากเข้าไป
หนึ่ง สอง
ฮับนี่นะครับระเบิดลงครับ
ดี
แต่ดีนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
เตะลูกล้นๆนี่เตะดีจริงๆครับต้นฟุกนะครับ คนที่
สิบสอง สิบ
สองต่อสิบครับ
สองต่อสิบ ลากเข้ามาเจ้า
สอง ยักโอ้โห
โอ้โหยังอยู่ครับเจ้าโจยโสธร
เปลี่ยนทรง
เอาละครับ เอาแล้วครับป๋าโดมบ่นแล้วเอาแล้วครับ
สิบ สิบสอง
สิบต่อสิบสองครับ
บ่น บ่น บ่นไม่
หนึ่ง
บ่นไม่บ่นคู่ต่อสู้เขาดูอยู่นี่
สอง อือหือ
เจ้าหนุ่มบุรีรัมย์เขาดูอยู่นี่ หนุ่มบุรีรัมย์เขาดูต้นฟุกอยู่นี่ เขาดูฟอร์มอยู่นี่เขาจะให้แก้อยู่นี่
กำพลเบอร์หนึ่งเหรอ
เน ย
เบอร์หนึ่งครับวันนี้เจ้ากำพลไม่มานะครับ
สิบสอง สิบ
โตหนึ่ง
หนึ่ง สองเจ้าโจล็อกได้ไหมตรงนี้
สอง ไอ้โอ้
โอ้โห
โอ
พ้ลาดเองนะครับสำหรับเจ้า
ย
สามสิบ
โจนะครับ
ไปทำออกไปเองครับ
เกมครับ
เกมนะครับ
ต้นฟุกเป็นฝ่ายชนะเจ้าโจยโสธรไปด้วยสกอร์
สรุปผลการแข่งขันนะครับเป็นเจ้าต้นฟุกชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อ
สิบสอง สิบสามต่อสิบแต้มครับ
ต่อสิบใช่ไหม
สามต่อสิบครับ
ต่อสิบแต้มนะครับ